กดไปครับ โอ้โหยึดลงมาห้า มันจะแบบเกร็งอะไรขนาดนั้น <laughs> ทำไมต้องตื่นเต้นกันขนาดนี้นะ แบบพี่ครับ ขอขึ้นหน่อย นิดนึง ไป อุ้ยลงสี่อีก ห้าขึ้นหกไป หก จัดไปเจ็ด โอ้โห ทำไมมันสู้จังวะ อะไรมันจะสู้ขนาดนี้เนี่ยนะ สบายใจนะ สบายใจแล้วนะทุกคนนะฮะไม่เปลืองอีลูอีกต่อไปนะครับผม ขอต้อนรับรองเท้าติดแดงนะครับผม